สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปหมู่บ้านตระกูลหลินกันค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปสถานีรถไฟ
เราจะไปขึ้นตรงอาจิวนะคะ เมืองที่นี่นะคะก็ feel ประมาณเหมือนที่ญี่ปุ่นนะคะ ย่านนี้เหมือนจะเป็นย่านที่คนญี่ปุ่นอยู่กันเยอะมาก
เยอะมากครับ โรงแรมที่เราอยู่ก็เป็นโรงแรม
ใช่ค่ะ
ชื่อญี่ปุ่นมากครับ
มีแต่คนญี่ปุ่น
ตอนนี้เราก็ออกมาจากสถานีรถไฟ ฝูจง station แล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านตระกูลหลิน
มาจาก 3นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินสวนตระกูลหลินกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปวัดหลงซานนะคะ
ตอนนี้นะครับผมเราก็ถึงแล้วครับที่วัดหลงซาน
เย้เดินเข้าไปกันครับ
ถอดแมสปะ ไปฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผม ร้านนี้นะครับผมเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากของไต้หวันนะครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็กินกันอิ่มเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็กำลังจะไป
MRT ครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อไปดูอนุสรณ์สถานเจียงไคเชกกันครับ ตอนนี้เรามาถึง อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
นั่งรถไฟมาลงสถานี จงเจิ้งจี้เนียนถัง แล้วก็เดินออกมาตามทางแป๊บเดียวก็ถึงเลยครับ
เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
ไทเป 101 ครับ
ใช่ครับผมเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของไต้หวันเลยก็ว่าได้นะครับผม
โดยตึกนี้ใครๆมาไต้หวันหรือว่าเคยเห็นไต้หวันในรูปภาพอินเทอร์เน็ตก็เคยต้องนึกถึงตึกนี้แน่เลย
ใช่ครับผม
เราไปดูตึกข้างหลังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
ซีหนิงหัวสายครับ
ชิงหมิงหัวสายครับ
ใช่ค่ะ ตึกข้างหลังของเรานะคะ เป็นตึกซีหนิงหัวใจนะคะ เป็นตึกที่มีความหลอนที่สุด
เป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของไต้หวันเลยค่ะ
ครับผม